สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สิ้นเดือนเราจะสิ้นใจแล้วใช่ไหมล่ะคะทุกคน แต่ระดับเจ๊หมูก็ขอจัดเต็มกันสักหน่อย จัดเครื่องมาแบบแน่น ๆ เลยค่ะ ทั้งปูอัดไส้กรอกโบโลน่าแซ่บๆแบบนี้พร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำแบบง่ายๆกันค่ะ เริ่มที่การเตรียมวัตถุดิบค่ะนำหอมใหญ่มาหั่นครึ่ง จากนั้นหั่นให้เป็นชิ้นขนาดตามชอบค่ะ หั่นเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะ ต่อด้วยการหั่นขึ้นช่ายนำมาหั่นเป็นท่อนประมาณ 1 นิ้ว จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็นำมะเขือเทศมาหั่นครึ่ง จากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นขนาดตามชอบ ยำของเราต้องเปรี้ยวแซ่บใช่ไหมล่ะคะนำมะนาวมาหั่นเป็นซีกเตรียมไว้ก่อนได้เลยค่ะ แบบเปรี้ยวจี๊ดไปเลยแม่ ต่อมาหั่นเครื่องยำกันต่อค่ะ หั่นสลับไส้กรอก ความหนาบางตามชอบได้เลยค่ะ ต่อมาแฮมค่ะ นำมาหั่นให้ได้4ส่วน หั่นแบบกากบาทได้เลยนะคะทุกคน ตามด้วยปูอัดค่ะ เดี๋ยวจะหั่นแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ เพิ่มความแซ่บๆด้วยพริกจินดาแดงค่ะ นำมาโขลกให้พอหยาบ ตามด้วยกระเทียม โขลกรวมกันได้เลยแม่ ต่อมาตั้งกระทะค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า เปิดเตาใช้ไฟกลาง พอน้ำเดือดดีแล้วตามด้วยปูอัดไส้กรอกแฮม เอาลงไปลวก ใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 นาที ตามด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ วันนี้เดียนใช้ 3 ห่อ ลวกเอาที่ทุกคนชอบเลยค่ะ เรียบร้อยก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็มาลงมือทำยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันเลยค่ะ น้ำตาลทราย 5 ช้อนโต๊ะ ผงนัว 1 ช้อนชา น้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดอง 5 ช้อนโต๊ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวค่ะ บีบลงไปตามชอบได้เลยจ้ะ ตามด้วยพริกกับกระเทียมที่โขลกไว้ จากนั้นก็ตามด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดี ขาดไม่ได้เลยค่ะ เครื่องที่เราลวกเอาไว้สาดลงไปแบบจุกๆเลยแม่ คลุกเคล้าอีกสักรอบ ตามด้วยผักที่หั่นไว้ค่ะ จากนั้นก็จะคลุกอีกสักแมตช์ค่ะ จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจัดเต็มมาก เครื่องเยอะเครื่องแน่น เอาไปทำขายได้เลยนะคะทุกคนแบบง่ายๆ ต้นทุนน้อยขายได้กำไรแน่นอนเจ๊หมู confirm ค่ะ อย่าลืมแชร์สูตรและบอกต่อความแซ่บนี้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปแซ่บก่อนจ้าใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ